สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับมาตามคำขอแล้วนะกับการเปิดรับทำ SEO นะครับแต่ว่าเป็นการรับทำแบบเหมานะวันนี้ขอทำคลิปแบบ real ๆเหมือนทุกๆ ครั้งนะครับเพราะว่าเราตัดต่อไม่เก่งเราไม่ได้สายกราฟิกนะครับแต่เราเป็นสาย โปรแกรมเมอร์เราเป็นสายทำ Analytics ต่างๆนะครับแล้วก็ทำการตลาดนะอันไหนที่เข้าใจก็เข้าใจเนาะอันไหนไม่เข้าใจก็ต้องขออภัยนะครับถ้าแบบยังไม่เข้าใจจริงๆอันดับแรกเลยการทำ SEO คืออะไรคือการทำเว็บให้ติดอันดับ Google นะครับเช่น slot online อันนี้เอาแบบง่ายๆก่อนเนาะเนี่ยนะครับเขาเรียกการทำ SEO นะครับพิมพ์คำนึงปุ๊บให้เว็บติด เช่นเราจ่ายแบบ top 10 ก็คือติด 1 ใน 10 อันดับแรกก็แล้วแต่คำนะอย่างคำนี้ก็น่าจะเป็นล้านเลยนะครับในทุกๆวันนี้นะ หนึ่งคำนะครับแล้วแต่ราคาแล้วแต่ความยากง่าย แล้วแต่อันดับอย่างเช่น top 5 top 10 ถ้าเป็นคำเมื่อสักครู่นี้ราคานี้อาจจะอยู่ที่ 1 ล้านบาทนะครับอย่างยูฟ่าอาจจะอยู่ที่ 300,000 หรือ 4 0 0 0 0 0 5 0 0 0 0แล้วแต่นะตอนนี้ผมยังไม่ได้อัปเดตในเรื่องของราคา แต่ว่าผมรับแบบเหมาจ่ายนะราคาแค่แบบสตาร์ทแค่ 9,999 บาท ถามว่ามันต่างกันยังไง คือการทำแบบเหมาจ่ายเนี่ยเราสามารถทำได้หลายคีย์นะครับแต่ว่าเราไม่ได้โฟกัสอันดับนะ จะต่างกับแบบที่จ้างทีเดียวจบแล้วก็เป็นคีย์เดียวนะครับแต่ว่าช่วงนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเว็บมันจะชอบโดนแบนนะครับ ซึ่งพอโดนแบนมาเนี่ยผู้ที่รับทำเนี่ยเขาก็ไม่รับผิดชอบอยู่แล้ว เพราะมันเป็นเหตุสุดวิสัยที่ไม่ได้เกี่ยวกับเขาแต่ว่าถ้าเว็บทำถ้าเขาทำแล้วมันไม่ติดอันดับภายในเงื่อนไขที่กำหนด 10 เดือนอะไรเงี้ยหรืออาจจะ 12 เดือน ก็อาจจะมีการคืนเงิน หรือถ้าติดแบบ 20 อันดับ 20 กว่าอะไรเงี้ยก็อาจจะคืนเงินตามอันดับเฉลี่ย อันนี้ก็แล้วแต่กันไป แต่ว่าสิ่งที่ผมทำก็คือเหมาจ่ายเหมือนว่าคุณจ้างพนักงาน SEO มา 1 คนนะฮะราคาเริ่มต้นที่ 9,999 บาท อันนี้คือเดือนละ 4 บทความ แต่ถ้า 8 บทความเนี่ยจะอยู่ที่ 15,000 บาทเนาะเราไม่จำกัดคำไม่จำกัดคีย์นะ คีย์ไหนติดก็ติดไป แต่ว่าทุกคีย์เนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณ 10 เดือนนะครับ คือมันมีเร็วกว่านั้นไหม3 เดือน 6 เดือนมีติดไหมมีนะ แต่โดยส่วนใหญ่เราจะใช้เวลา 10 เดือนนะครับในการทำก็อาจจะแบบมีการอัดเรื่องของ backlink ไปซื้อ backlink มาหรือใช้ backlink ในเครือของเราเนี่ยดันเว็บให้ติดอันดับนะครับ ฟังดูว่าก็ต้องไปทำความเข้าใจก่อนนะว่า SEO คืออะไรนะ เพราะว่าผมไม่อยากจะเอามาลงในคลิปนี้มาก แต่คลิปนี้จะขอมาทำในเรื่องของการรีวิวเลยแล้วกัน อย่างเว็บนี้ก็เป็นเว็บหนึ่งนะที่แบบลูกค้าจากอินโดนีเซียเขาจ้างให้ผมทำนะ เป็นเว็บภาษาอังกฤษนะ อันนี้ประชากรส่วนใหญ่ก็จะเป็นอินโดนีเซีย แล้วก็เขาก็แบบเอา target ทั่วโลกเลยนะครับ อันนี้สถิติ 28 วันที่ผ่านมา ซึ่งเว็บเนี่ยเป็นเว็บที่ทำมาในเรื่องของ SEO โดยเฉพาะนะครับ ไม่มีการหา traffic อย่างอื่น ไม่มีการยิงองยิง ad นะ total 28 วันคนเข้าเว็บนี้เฉลี่ยอยู่ที่ 43,000 คนนะครับทั้งหมดเลยนะ การเข้าถึงการมองเห็นต่างๆอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่าการคลิกจริงๆอ่ะก็จะอยู่ที่ 4,200 มาจาก search เนี่ย 1,200 คลิกนะครับ อันนี้จริงๆผมใช้เวลาทำเนี่ยก็นานอยู่นะเว็บนี้ก็ประมาณสัก 10 เดือนนะครับ แต่พอได้ผลลัพธ์มาเนี่ยคือแบบมันมีการมองเห็นทุกวันนะครับ มีคนที่เข้ามาเว็บจริงๆทุกวัน ถามว่าน้อยไหมเหมือนจะน้อยนะ 30 กว่ายู40 กว่ายูแต่ว่าในทุกวันเนี่ยมีคนสมัครนะครับ คราวนี้เมื่อเทียบกับการยิง ad Facebook เนี่ยผมจะเปรียบเทียบให้ดู ตัวเนี้ย1,200 คลิกใช่ไหมก็คือ 28 วัน ฟังดูเหมือนมันไม่เยอะนะฮะ แต่ว่าคุณลองเอา 1,200 คลิกเนี่ยมาคูณ ถ้าเรายิงไอ้เจ้าตัว Facebook นะครับ 1,200 คลิกเนี่ย Facebook อะเฉลี่ยค่าคลิกอยู่ที่ 60 บาทถึง 100 บาท ช่วงนี้แพงกว่านั้นด้วยนะครับเอาเราเฉลี่ยอยู่ที่ 80 แล้วกัน สมมติเราไปยิง Facebook Ad เนี่ย 1,200 คลิกนะครับ คูณด้วย 80 บาท จะอยู่ที่ 96,000 หรือถ้าแบบต่ำๆเลยนะครับ ถ้าใครทำได้ราคาที่ราคา 60 บาทนะ ก็อยู่ที่ 72,000 บาทต่อเดือนนะครับ คุณถึงจะได้คลิก1,200 คลิก ซึ่งไอ้ Facebook เนี่ย ในเรื่องของ action ที่ได้มาเนี่ย มันไม่เท่ากับการค้นหาผ่าน Google นะทุกคน เออการค้นหาผ่าน Google เนี่ยคือ action หรือว่าผลลัพธ์เนี่ยมันจะดีกว่า Facebook นะเพราะว่ามันเป็นการตลาดเชิงลับ การตลาดเชิงลับคืออะไร คือคนพิมพ์เพื่อที่จะเข้ามาหาเว็บนั้นๆ แต่ Facebook เนี่ยคือการแสดงผลเพื่อที่จะยัดเยียดไปหากลุ่มลูกค้านั้นๆนะครับ ซึ่งเขาอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้ เขาอาจจะอยากเล่นหรือไม่อยากเล่นก็ได้ แต่ Google เนี่ยคนอยากเล่นนะครับถึงมาค้นหา ฉะนั้นแล้วอ่ะการจ่ายเงินตัวนี้แม้ว่า 80 บาทเนี่ยมันก็ย่อมดี60-80 บาทเนี่ยมันก็ย่อมคุ้มกว่า Facebook อยู่แล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือจริงๆถ้าคุณไปยิง Google Ad นะ มันไม่ใช่ราคานี้นะ มันราคา100 up เลยนะ บางคำที่มันยากๆหน่อยก็200 200 บาทต่อคลิกนะครับแล้วคราวนี้เรามาเฉลี่ยดูที่ 60 บาทแล้วกันอ่ะถูกๆเนี่ยปึ๊บถ้าสมมติมันเว็บของเราอยู่ได้ 10 เดือนเนี่ยเท่ากับคุณใช้เงินแค่700,000เอ้ยเท่ากับคุณเนี่ยประหยัดงบ 720,000นะถ้าเทียบกับการยิง ad Facebook นะครับโดยใช้งบประมาณเนี่ยโอ้โหติดอันดับ 10 เดือน เท่ากับได้ยิงฟรีอ่ะ720,000อ่ะเพราะเว็บที่มันติดอันดับ Google โดยการทำ SEO อ่ะมันคือการแบบติดอันดับแบบติดลมบนนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับเออแล้วถามว่าจ่ายเงินผมเหรอจ่ายเท่าไหร่จ่ายเงินผมจ่ายแค่ 9,999 บาท แต่อย่างที่บอกอาจจะต้องใช้เวลาแบบหลายเดือนอาจจะ 10 เดือนอะไรเงี้ยนะครับเออหรือถ้าอยากได้บทความเยอะหน่อยเงี้ยซึ่งบทความเยอะเราก็ต้องอัด backlink ตามเยอะนะฮะก็จะอยู่ที่ 15,000 บาทต่อเดือนผมคิดราคาพนักงานนี่แหละครับ 15,000 บาทต่อเดือนเออคูณไปเลย 10 เดือน สมมติจบที่ 10 เดือนเนี่ยมันก็แค่150,000นะครับบาทถูกกว่ายิง ad 1 เดือนด้วยซ้ำ ad Facebook อะนะเอออันนี้มีตัวนี้จะเป็นเรื่องของ impression การมองเห็นเนาะแต่ว่าตัว ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นแบบพวก keyword ต่างๆนะครับ ติดหลายหน้านะไม่ได้ติดหน้าเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้เว็บเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะโฟกัสแบบหน้าหลักนะครับ ส่วนบทความต่างๆจะทำเป็น internal link เข้ามา เอออันนี้ก็จะเป็น traffic นะที่เข้ามาแต่ละวันดูเหมือนไม่เยอะแต่อย่างที่บอกว่ามันมาจากแบบออร์แกนิกจริงๆ100%เลยนะครับ ซึ่งออร์แกนิกที่ว่านี่คือ organic SEO นะเปรียบเทียบเท่ากับการยิง ad แต่ว่า มันไม่ต้องลงทุนมันไม่ต้องจ่ายแล้วอ่ะจ่ายแค่ค่าพนักงานคุณจ้างพนักงาน 10 เดือนปุ๊บแล้วคุณก็ไล่พนักงานออกก็ได้นะครับ อันนี้ก็เนี่ยครับมาจาก search จริงๆนะเออ1,184 คลิกนะครับ ส่วน direct เนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจอาจจะเป็นลูกค้ากลุ่มเก่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะเออ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอันนี้ใครที่สนใจในเรื่องของการทำ SEO นะก็เป็นทางเลือกแต่ว่าผมบอกเลยนะผมรับแค่ 2 เจ้าเท่านั้นนะครับ เพราะว่า ทีมงานเรามีไม่กี่คนนะครับมันต้องทำอะไรเยอะอยู่ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยการทำอันดับ Google เนี่ยคือการแบบใช้ AI เขียนบทความโพสต์ลงแล้วก็จบมันไม่ใช่นะ มันมีเรื่องการทำ on page การทำ backlink ด้วยนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันอีกทีนึงเนาะถ้าจะเริ่มทำแต่อย่างที่บอกว่าคุณจ่ายเงินจ้างพนักงาน 9,999 บาทถึง 15,000 บาทเท่านั้น คุณก็ได้พนักงาน SEO ที่เป็นแบบ specialist มาเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้ว สนใจรีบทักเข้ามาเลยนะครับ อันนี้รับจำกัดจริงๆนะ เพราะว่ารับเยอะทำไม่ไหวนะครับโอเค